สภาพนี้ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ Mr.Sanook สวัสดีครับ วันนี้เป็นเคสรองเท้าpalladiumครับผมหลังจากใส่สู้ศึกกันอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ได้ฤกษ์สักทีในการส่งมา overhaul พื้นใหม่นะครับผมและคู่นี้ลูกค้าต้องการ custom เป็นพื้น Vibram และก็ wrap หนังด้านข้างใหม่ด้วยนะครับผมจัดเปลี่ยนสาบหลังใหม่ซะด้วยนะครับผมก็โอ้โห อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ และมันจะรับกับตัวหนังเก่าของเดิมไหมเดี๋ยวต้องมารอชมตอนจบเลยนะครับผมสารภาพเลยว่าคู่นี้เนี่ยก่อนจะทำเนี่ยผมถามพี่เขาอีกรอบหนึ่งว่าพี่สรุปทำคู่นี้จริงใช่ไหมเพราะว่าเราเห็นมันยับเนอะกลัวแบบว่าทำแล้วไม่คุ้มอะไรแบบนี้ครับพี่เขาบอกว่าชอบคู่นี้อยากทำอยากใส่เงี้ยครับ แค่นั้นเลยนะครับผมแค่คำว่าชอบคำเดียวเลยโอเคไม่มีปัญหาเลยครับถ้าเราชอบอะไรเราทำสิ่งนั้นมาถูกทางแล้วครับผมก็หน้าที่บริบทของช่างนะครับก็จะทำให้อย่างเต็มที่นะครับผม ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมติดตั้งประกอบพื้นเรียบร้อยผมก็ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำสีตัวหนังเดิมให้ด้วยนะครับมันจะได้ดูใหม่เหมือนกันนะครับผมพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม คิดว่าเต็มที่และสุดฝีมือผมแล้วนะครับพี่ๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมเป็นpalladium X กับพื้น Vibram Glossy Cut สี dark brown นะครับผม เสร็จเรียบร้อยใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ